ใช่ค่ะสงสารพี่ลูกสาวค่ะร้องไห้จนไม่มีน้ำตาแล้วค่ะ วันกิจนะคะ ลงเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า เจ้าหน้าที่ของเราทำสุดความสามารถแล้วค่ะเชือกเรือขาดด้วยลากไม่มาเลยค่ะด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยว เดี๋ยวพี่ขอเบอร์โทรพี่นั่นแหละค่ะ พร้อมจดไหมคะเดี๋ยว อันเนี้ยขอเบอร์ แบตหมดเหรอคะ พี่วิน ขอเอาเบอร์โทรพี่ออกไปพี่เอาแบตหมด